สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนมาแล้วครับ คุณฤทธิ์ โพนทรายมาแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศถนนศรีนครินทร์นะครับ ช่วงเวลา 15 16 นาฬิกากว่าๆนี่รถติดเด้อพี่น้องรถติด จอดอยู่ก็ทีนี่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ผมก็ติดอยู่ สีแบริ่งนะครับ ติดอยู่นี่เกือบจะเครื่องชั่วโมงแล้วพี่น้อง อดบ่ได้ก็เลยมาทำคลิปซะ นี่นะครับ ข้างบนนี่ก็สถานีรถไฟสีแบริ่ง นี่นะครับ คุณฤทธิ์ก็เอามา ถ่ายทำเป็นคลิปนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านลัดดาวัน เครื่องชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยผมแล่นจากสี่แยกมานี่ อันนี้จริงนี่ผมแล่นมาหมู่บ้านลัดดาวันนี่ บ่เกิน10 นาทีเลยรถใหญ่ถ้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็ประมาณ5 นาที ไปเอาของมาให้น้องครับ <coughs> ครับมาพอรถติดครับแงกอยู่โอ้ย มันติดอะไรกันนักกันหนาอยากรู้นะครับ โอ้เฮ้ยเขาว่าเลยสีแบริ่ง สีแบริ่งนะครับ สถานีรถไฟสีแบริ่ง พี่น้องข้างบนนี่ ติดอยู่มองนี้ละเครื่องชั่วโมงแล้ว นี่นะครับฟังตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมันบางจาก บางจากพี่น้อง ผมก็นั่งถ่ายอยู่ในรถนี่แหละครับ มาร์ทเอ็กซ์ น้องให้ไปเอา ของนี่ครับนี่ไปเอาของ งานแต่งนะครับเป็นหยังกับบ่ฮูครับ ว่าให้ไปเอาของผมก็ไปเอาออกมากับมาพอรถติดพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับ นี่นะครับ ผมบ่ได้เจาะจงถ่ายป้ายรถเขาเด้อรถมันติดครับ พี่น้องผมก็เลยทำคลิปไป ยองยองแงกแงกงสิละไปเทียละคืบครับ พี่น้อง บ่ถึงว่าไปกับเทียละเม็ดเด้ ไปทีละคืบทีละนิดทีละหน่อยนะครับนี่ จอดเอเล่อยู่ย่างขางกันอยู่ อ่ะอย่าเพึ่งโทรมาเด้อถ่ายคลิปให้มาแล้วก่อนครบ5 นาทีก่อนนะ พี่น้อง สร้างรายได้บ่ทันได้น้ำพอดอก ครับ เวลาก็บ่ไปไสมาไส สีแบริ่ง นี่บ่แบริ่งแบริ่งเขาเขียนจังซี่บ่ครับ BEA อ้าวทางนั้นไปได้แต่ผมไปบ่ได้ครับเพราะว่าเขาไปกักข้างหน้านี่ข้างๆไปได้ครับ ไปได้นี่แล่นเรื่อยๆมานี่เห็นบ่ อันนี้เขาก็ไปแทรกปั๊บเขาหันนะครับนี่มา ผมก็ติดปั๊บอยู่นี่ผม บ่แม่นนักปราชญ์นะ อยากเป็นนักปราชญ์ก็เขาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับถ่ายให้มึงครับพี่น้อง ติดครับ พี่น้องป้องไปสู่ผู้คน ช่วงเวลานี้อย่าเข้ามาได้ครับติดเป็นอัมพาตแล้ว ถนนศรีนครินทร์ครับ ไป บางนาตราดติด ขาเข้านะครับขาเข้าเด้อติดแต่ขาออกนั่นแล่นรวยๆอยู่ครับ พุ่นขาออกครับแล่นรวยๆอยู่พุ่น อ๋อ ติดก็ว่าไปตามติดนี่แหละครับ <coughs> ว่าไปตามนี่ละ นะนี่สัตว์ใหญ่ก็ไปแล้วครับคันใหญ่ๆนี่ เบอร์09ครับออกไปแล้วครับ สีประไฟทานสปอร์ต รถพ่วงครับ ของใหญ่ มันติดอีหยังวูบ่ฮู้ครับโอ้ยติดครับติดแน่พี่น้องเลยนี่เราไปเทียละซ้ำนี่แหละครับนี่ไปเทียละซ้ำนี่เดี๋ยวก็เบรกครับ ไปทีละครึ่งทางครึ่งทางนะครับ อ๋อเดี๋ยวนี้ไปได้ไกลอยู่ครับ5 เมตร <laughs> เป็นตะสิโตน เป็นตะสิโตนเป็นตะสิโตนติดครับติด ฟังต้องขานมาแล้วรวยๆอยู่พุ่นโอ้ย มันติดอีหยังผมอยากฮู้อยู่นี่แล่นมาดีๆมาติดได้ครับติดแงกบัดนึง มาติดอยู่หม่องเดียวนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ คอยไปคอยมา สั่นดอกว่า โอ้ หาที่แล้วโลกก้อนบาทพี่น้อง นี่ละเอามาให้เมืองครับฮัลโหลโปรข่าวครับถนนศรีนครินทร์ ครับ ช่วงแบริ่งไป แต่ว่าอาจจะติดถึงสี่แยกแล้วตอนนี้เพราะว่ามันครึ่งชั่วโมงแล้ว อ่ะขออำลาพาจากครับอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขุนฤทธิ์โพนทรายให้แน่เด้อพี่น้องเลย ครับ เวลาบ่ทันผ่านดอกสร้างรายได้บ่ทันได้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อขุนฤทธิ์โพนทรายสวัสดีครับ